สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่นายสตูดิโอนะฮะก็วันนี้จะมาทำการอัดคัฟเวอร์นะครับผมนะเป็นเพลงผีเสื้อราตรีนะก็เลยต้องจัดไฟให้มันวิบวับวิบบับกันนิดนึงนะฮะวันนี้ก็ที่เราใช้ก็จะมีไฟพา2ตัวนะครับนี่ข้างล่างนี่เห็นไหมฝั่งนี้1 1แล้วก็2 นะครับนี่2ตัวนะครับแล้วก็จะมีวอมไวท์นะครับที่เป็นไฟย้อมนะฮะย้อมหน้าให้มันให้มันไม่เขาเรียกว่าไม่ดําแล้วก็ไม่ไม่วางจนเกินไปนะครับนี่มีตัวนี้อันหนึ่งแล้วก็มีตัวนี้ตัวนี้ตัวย้อนแสงหน่อยจะต้องใช้ผ้าบังเพราะว่ามันแรงแรงมากให้มันให้มันไม่ใช่ให้มันเขาเรียกว่าให้มันให้มันนวลให้มันกลมถ้าเราไม่ใช้พวก อะไรที่บังไว้เลยเงี้ยใช้อะไรอะไรก็ได้ครับพวกเป็นพวกผ้าของมันโดยเฉพาะหรือว่าจะเป็นพวกกระดาษขาวหรือว่าเป็นผ้าสีขาวอะไรก็ได้ให้มันดูกลมๆเป็นนวลน,นะแต่ว่าอันนี้มันยังจัดเสร็จไม่ดีนะครับก็เลยจะถ่ายให้ดูช่วงการทําว่าจะเป็นประมาณไหนนะครับนี่ไฟมันก็จะตอนเราตอนเราเล่นก็จะกระพริบหน่อยอ่าประมาณนี้นะครับ พึบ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 นะครับน,นี่คือทําให้ดูคร่าวๆนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะเพราะว่าผมกาลังจัดอยู่นะก็เลยมาถ่ายให้ดูก่อนว่าช่วงที่เรากําลังเซตเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับนี่ถ้าเร็วนี่นี่เร็วกว่านี้โอ้โหก็อยู่ในภาพอ้าวพอแล้วพอแล้วจะอ้วกประมาณนี้ประมาณนี้นะครับก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าให้ สัมภาษณ์นักร้องหญิงหน่อยนะฮะปุ๊บไปหาน้องแพรวนะฮะวืดวืดสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะชื่ออะอรคะชื่อจริงด้วยชื่อแพรวค่ะแล้วมานั่งทำอะไรอย่างนี้เนี่ยตีกองค่ะตีกองฝึกกองฝึกกองที่นี่รับสอนกองนะคะสนใจติดต่อได้นี่นี่คุณเจ้าพยาเป็นไงเอาเอาเรื่องนี้ก่อนร้องเพลงอะไรวันนี้วันนี้ร้องเพลงผีเชีอรตีค่ะ ผีเสื้อลาตีนะะคือแกะมาอย่างครับเห็นฟังเมื่อกี้ไหมจ๊ะแกะเมื่อก,อกี้ฟังเมื่อกี้ฟังเมื่อกี้มึงโปรหน่อย,ยไงฟังทีเดียวลองได้เลยจริงปะเนี่ยจริงหลายเทคเนี่ยต้องมาดูกันนะคะว่ากี่เทคนะคะมาเลยกี่โมงวันนี้บ่ายค่ะบ่ายโมงมาตอนบ่ายตอนนี้กี่โมงละ ห้าโมงเย็นได้อัดยังได้อัดยังยังค่ะเพิ่งจัดไฟค่ะจัดไฟก็ยังไม่เสร็จก็ให้เวลากินคงกินข้าวหน่อยนะฮะก็เดี๋ยวฝากติดตามผลงานแพลเนี่ยที่จะอัดเนี่ยในรู้สึกว่าจะเป็นแฟนเพจของ B P J Brand นะฝากด้วยฝากด้วย B P J Brand ผลงานนะคะในแฟนเพจ B P J B P J Brand นะคะก็ เพลงเพราะๆใน B P J band เพียบเลยไปเพียบเลยรับรับงานไหมรับงานรับงานเอ็ดทุยงานอะไรวะงานงานร้องเพลงรับงานร้องเพลงนะคะและเอนเตอร์เทนร้องเพลงนะร้องเพลงเอนเตอร์เทนเป็นชั่วโมงหรือยังไงครับครั้งคืนเป็นชั่วคราวไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นครั้งเออนั่นแหละนั่นแหละเป็นรอบเป็นรอบเป็นรอบมันก็คำเก่งอยู่ดีว่ะ นะเอาไว้ว่าจ้างงานได้ติดต่องานได้นะครับต้องรีบจองแล้วเพราะว่าตอนนี้มีจองคิวเข้ามาบ้างแล้วถ้าหลังพ้นโควิดไปเนี่ยก็ไม่รับประกันว่าคิวจะว่างไหมนะครับเพราะว่าคิวก่อนนั้นนี้ก็ถือว่าเยอะมากไม่มีคิวไหนแคนเซิลนะครับแค่แค่เลื่อนเฉยๆเลื่อนมาเป็นหลังสถานการณ์ดีขึ้นแล้วตอนนี้ก็เริ่มจะดีขึ้นแล้วนะครับอ,อีกไม่นานเราคงได้เจอกันนะฮะผ่านน้องแพลวด้วยจริงๆน้องแพลวง,งานเยอะมากเลยแต่ว่าเจอโควิดไปนะฮะ <laughs> กลับมาที่ผมทำอะไรอไปพี่เป้อันนี้อยู่พี่เป้นะครับคลิปอ้าวอะไรอะไรอ่ะไม่ใช่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปนะครับวันนี้ใช้เป็นสองกล้องนะครับมี GoPro 7 Black นะฮะแล้วก็9 Black อีกตัวหนึ่งนะครับมีสิบแบกนี่ออกมาเลยมีสิบแบกด้วยเหรอมันไม่มันไม่ออกมาเลยมันยังไม่ออกมามันยังไม่มาใช่ไหมแต่ว่ามันมีแผนว่าจะมาใช่ไหมก็ก็พอสิบแบกมาพี่เป้ก็ไปซื้ออีกรอบหนึ่ง เอานะครับก็ประมาณประมาณนี้ให้ดูไฟทีนึงเพิ่มเพิ่มเพิโหไม่เร็วพอเปลี่ยนโอ้นะครับเปิดเพลงนี้เต้นแล้วเนี่ยเอาเอาว่าฝากด้วยนะครับใครที่จะอ่าตอนนี้ที่ในสตูดิโอเราก็รับเขาเรียกว่ารับทำไลฟ์เซ c t ชันนะครับรับอัดคลิปัฟเวอร์นะครับทุกอย่างเลยเกี่ยวกับคลิปเกี่ยวกับเพลงนะครับสามารถติดต่อได้ที่ เบอร์ผมเลย0 9 7 9 7 4 6 3 6 3นะครับหรือติดต่ที valu, ่เพจนายสตูดิโอนะครับผมนะฮะแล้วก็ใครจะจ้างงานนะครับก็วงดนตรีนะฮะรีบ,รบจองเข้ามาเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ก็เดี๋ยวปรับไฟหมดเท่มครับประมาณ,ปร,มาณประมาณนี้ก่อนประมาณนี้ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่หคลิปหน้านะครับผมนะบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนบบ๊าายยค่ะอ่า